สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจโลกการทำงานยุคใหม่กันมากขึ้น วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องการสร้างที่ทำงานนะครับ ที่คนหลายๆ generation เนี่ยทำงานด้วยกันได้ แบบมีทั้งประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะ หลายองค์กรเจออยู่ตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ
เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งงานวิจัยระดับโลกอย่าง World Economic Forum นะครับ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจากเอ่อผู้เชี่ยวชาญ เอช อาร์ บ้านเราอย่าง เอช อาร์ เอ็กซ์ ดอท เอเชีย หรือ Naluli Mercer แล้วก็มุมมองเรื่องทักษะจาก Harvard ดี ซี อี ด้วย
ค่ะ
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญออกมาว่า เอ๊ะ อะไรคือเคล็ดลับให้คนทำงานมีความสุข แล้วก็ต้องปรับตัวยังไงในยุคที่แบบโห ทั้งคนทั้งเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากขนาดนี้ครับ
ค่ะ คือจริงๆ ประเด็นเรื่องความสุขในการทำงานหรือ workplace happiness เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ นะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันชี้ตรงกันเลยว่าเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกแบบ feel good อย่างเดียวนะคะ แต่มันส่งผลโดยตรงเลยกับ productivity แล้วก็ความผูกพันกับองค์กรด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งพอพนักงานผูกพันมันก็ช่วยลดปัญหาเรื่องเออคนเก่งลาออกได้เยอะเลยค่ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ องค์กรเองก็ต้องจับตาดูเทรนด์ใหญ่ ๆ ที่เข้ามาด้วย อย่างที่รายงาน Future of Jobs Report สองพันยี่สิบห้า ของ ดับเบิลยู อี เอฟ เขาเน้นย้ำไว้ เช่นเรื่องการเข้าถึงดิจิทัลที่มันกว้างขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ นายจ้างเกินครึ่งเลย มองว่าจะเปลี่ยนโฉมธุรกิจไปเลย
ครับ
หรือการมาของ เอ ไอ แล้วก็ Big Data นี้ก็เปลี่ยนวิธีทำงานไปเยอะมากค่ะ
แล้วเรื่องโครงสร้างประชากรล่ะครับ ที่ ดับเบิลยู อี เอฟ พูดถึงเหมือนกันที่ว่ามีทั้งสังคมสูงวัย ในบางประเทศ หรือบางที่ก็คนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะขึ้น อันนี้มันส่งผลกับเรื่องความสุข หรือทักษะที่ต้องการยังไงบ้างครับ
ส่งผลมากเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละ generation เนี่ยเอ่อเขาก็อาจจะมีมุมมองความคาดหวัง หรือว่าสไตล์การสื่อสารที่ต่างกันไป ข้อมูลจากทาง เอช ไอ เอ็กซ์ ดอท เอเชีย หรือ Naluri เนี่ย ก็ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยความสุขมันมีหลายมิติมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยนะคะ อย่างค่าตอบแทน สวัสดิการ ไปจนถึงสิ่งที่อาจจะจับต้องยากขึ้นมาหน่อย เช่น ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าที่เข้าใจ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการสื่อสารที่เปิดอกคุยกันจริง ๆ
อืม การสื่อสารนี่เอง
ใช่ค่ะ อย่างที่เมอร์เซอร์เขาบอกไว้เลยว่า การที่องค์กรรับฟังพนักงานอย่างจริงจังเนี่ย ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆนะคะ มันช่วยสร้างความไว้วางใจได้เยอะมาก แล้วก็ลดความขัดแย้งได้มหาศาลเลย โดยเฉพาะในทีมที่มีคนหลาย ๆ วัยทำงานด้วยกันค่ะ
การสื่อสารสองทางหรือ two-way communication ที่เราเห็นในบทความวิชาการบ่อยๆ นะครับ ทั้งแบบจากบนลงล่าง ล่างขึ้นบน หรือว่าคุยกันในแนวราบเนี่ย ก็คงยิ่งสำคัญมากๆเลย เพื่อให้เข้าใจมุมมองที่ต่างกันของแต่ละเจน ลดอคติ แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ เสียงของเขามีความหมายนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับการสร้างบรรยากาศที่แบบสนับสนุนการเรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็ว ทักษะต่างๆ ก็ต้องอัปเดตกันตลอดเวลา อย่างรายงาน Future of Jobs สองพัน ยี่สิบห้า กับข้อมูลจาก Harvard ดี ซี อี เนี่ยชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะ ว่าทักษะที่สำคัญสุดๆ เลยนะ ตอนนี้แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ คือการคิดวิเคราะห์ หรือ analytical thinking
ครับ
แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ creative thinking สองอย่างนี้ต้องมาคู่กันเลยค่ะ เพื่อใช้แก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ใช่แค่คิดเก่ง คิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์อย่างเดียว แต่ต้องปรับตัวเก่งด้วยหรือเปล่าครับ เห็นพูดถึงคำว่า resilience flexibility and agility ด้วย มันคือความสามารถในการแบบล้มแล้วลุกให้ไว ปรับกลยุทธ์ได้เร็ว เมื่อเจออะไรไม่คาดฝัน ประมาณนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความยืดหยุ่นคล่องตัวนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ รวมถึงทักษะด้านเทคโนโลยี อย่าง เอ ไอ และ Big Data ที่ตลาดต้องการสูงมากนะคะตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ทักษะพวกนี้นะคะ มันจะยิ่งทรงพลังมากขึ้นไปอีก เมื่อใช้คู่กับทักษะด้านคน หรือว่า soft skills ที่ เอ ไอ ยังทำแทนไม่ได้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ อย่างเช่น ทักษะอะไรบ้างครับที่ เอ ไอ ยังสู้คนไม่ได้
ก็อย่างเช่น ความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว นะคะ Emotional Intelligence การเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น แล้วก็จัดการกับอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม อันเนี้ยจำเป็นมาก ๆ ในการทำงานร่วมกับคนที่หลากหลาย ทั้งต่างวัย ต่างวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
รวมถึงทักษะการเป็นผู้นำ แล้วก็การสร้างอิทธิพลทางสังคม หรือ leadership and social influence การทำงานร่วมกับคนอื่น การสอนงานหรือ teaching and mentoring แล้วก็การให้ feedback ที่มันสร้างสรรค์จริง ๆ ค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้คนยังคงเป็นหัวใจสำคัญขององค์กรอยู่ค่ะ
ฟังดูแล้วการจะสร้างองค์กรที่ทั้งเก่ง และก็มีความสุขในยุคนี้เนี่ย องค์กรต้องลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ กับการ reskill แล้วก็ upskill พนักงาน โดยเฉพาะทักษะที่มันผสมผสานกันทั้ง hard skills อย่างเรื่องเทคโนโลยี กับ soft skills ที่เน้นความเป็นมนุษย์ เพื่อให้ทำงานร่วมกับคนต่าง generation แล้วก็เทคโนโลยีได้อย่างลงตัว
แน่นอนเลยค่ะ การลงทุนพัฒนาคนนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่การจัดอบรมนะคะ แต่มันคือการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การให้โอกาสเติบโต แล้วก็ต้องไม่ลืมเรื่องพื้นฐานด้วยค่ะ อย่างการดูแลความเป็นอยู่ที่ดีทำเรื่องค่าตอบแทน สวัสดิการ การชื่นชมผลงานอย่างสม่ำเสมอ พวกนี้ก็สำคัญมาก มันคือการสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพที่อาจจะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี กับความสุข ความผูกพันที่มันมาจากความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยครับ สรุปก็คือต้องเก่งทั้งเรื่องเทคโนโลยี เก่งทั้งเรื่องคน แล้วก็ต้องผสานสองสิ่งนี้ให้มันลงตัว โดยเฉพาะในการบริหารจัดการทีมที่มีความหลากหลายทางเจเนอเรชันสูงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ลงตัวและสมดุลค่ะ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมอยากฝากคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปคิดต่อกันนิดนึงครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ อะไรคือองค์ประกอบที่แบบขาดไม่ได้เลยสำหรับการสร้างความสุขที่ยั่งยืนในที่ทำงานยุคใหม่ ในมุมมองของท่านเอง ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ